นี่เบิ้งมุมไกลๆน้ำ นี่นะครับความสั่นความยาวเบิ้งเอานะครับมุมนี้เลย
เปิดสี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองอันนี้คือซื้อสองในสามนะพี่น้อง
แม่นครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับนายนุฟาร์มนะครับเป็นคลิปประจำวันพฤหัสที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมครับเด้อพี่น้องเอา ปลายปีก็ใกล้เข้ามาทุกที่แล้วครับพี่น้องครับมาหางัวไปเลี้ยงซึ่งนายนุฟาร์มนี่เพิ่นก็หางัวมาฝากพี่น้องนี่เป็นอ่าส่วนใหญ่ก็เป็นงัวท้องราคาเบาๆเด้อครับเด้อเกษตรกรจับต้องได้เลยนะครับเนาะ มื้อนี้ใครอยากได้ซื้อสองได้สามก็มีให้อยากจะได้อ่างัวแดงๆตัวหนาๆก็มีให้นะครับเนาะมีงัวคั่วให้พร้อมเด้อครับ อ่าพิกัดอยู่ที่บ้านโคกเจริญตำบลหนองกรุงศรี อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องเอานี่ละอยากได้ตัวใดมาเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บุญชูแน่นะครับก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับเจ้าของคอกครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มีหกเบอร์ครับ
หกเบอร์
แม่ม่านสามตัวแม่ลูกสามคมครับผม
ครับ ครับ
ซื้อสองได้สามก็มีครับผม
ครับผมเอาการรับประกันและการส่งเขาล่ะครับเป็นยังไงครับ
การรับประกันก็คือมีใบสัญญาซื้อขายครับผม
ครับ
แล้วก็ การส่งก็ส่งฟรีทั่วอีสานครับ
ครับ
เก็บเงินปลายทางพี่น้องบ่ต้องมัดจำจักบาทครับผม
อ่ะอยู่นี่บ่ต้องมีมัดจำนะครับพี่น้องครับ
ครับบ่ต้องมีมัดจำครับไปฮอดบ้านเห็นงัวแล้วจังจ่ายเงินครับผม
ครับ ครับผมอ่ะนี่กะซื้องัวจากนี่กะถือว่ามั่นใจได้ครับ
ครับผม
เอาเบอร์แรกเบอร์หนึ่งเอาทางนี้แม่นบ่ครับ
กับงัวสาวท้องแรกเลยครับเนี่ย
เอาผู้ใดหางัวดูกหมูอยู่เป็นงัวทองแรกเด้อครับเด้อตัวนี้ตันตันแข็งแข็งเลยล่ะครับผม
ตัวนี้งามนางเอกเลยล่ะมื้อนี้
เออถือว่าเป็นนางเอกประจำคลิปนี้เลยเด้อครับเด้อตัวนี้อ่ะตัวใหญ่ตัวตันดีนะครับเนาะ
ครับผม
ตัวนี้ไอ้เพิ่นท้องก็พอได้ครับท้องจักเดือนละ
ตัวนี้ท้องช็อกโกแลตหกเดือนครับผม
ท้องช็อกโกแลตหกเดือนนะครับเด้อ
ครับผม
ลูกแรกเด้อพี่น้อง
เป็นงัวลูกแรก
ตัวนี้ส้นสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบได้เด้อครับพี่น้องครับหูสั่นเดี๋ยวบนชูชัยเบิ้งหางหางตัวนี้นะครับเงาหางบักใหญ่เลย นี่ผู้ใดมักเอาไปให้ลูกหนาๆเขาก็หางว่าลักษณะแบบนี้ครับ
ครับผม
โคนหางใหญ่ๆตัวนั้นหนาบักเผาใหญ่ๆนะครับเนาะมันก็จะให้ลูกหนาไปอีกนะครับ เออมาเบิ้งกัน นี่นะครับเด้อเดี๋ยวราคาจังฟังเด้อพี่น้องเด้อให้ผมย่างอ้อมเบิ้งงัวให้พี่ให้น้องเบิ้งชัดๆก่อนนะครับเนาะ นี่หน้าตรงนะครับ นี่ อ่ะเผาใหญ่ๆนี่แหละครับผมแล้วจะถามราคาให้นะครับเด้อพี่น้องอ่ะ นี่นะครับแต่ละลูกเห็นบ่ล่ะหัน อ่ะเดี๋ยวถ้าเพื่อนมัน มันย่อนเสียงจังไหนพี่น้องอาจจะเห็นบ่ชัดนะ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวให้พอแล้วอวยให้จะเข้ากันจึงจะถามราคาให้เดี๋ยวครับเด้อ อ่ะแต่ว่าตันดีครับโคตรครับผม เออเดี๋ยวอวยข้างให้เดี๋ยวจักน้อยกันจะได้เห็นชัดๆเออนี่นะครับเนาะ
เออ
เดี๋ยวเบิ่งชัดๆอ่ะ ตัวนี้นายนุเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดสามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สามสิบเจ็ดหาร้อยเบิ้งมุมนี่ตันตันเลยพี่น้องครับสามสิบเจ็ดหาร้อยเอาที่ท้ายมุมนี่ให้เบิ้งนะครับเนาะความสั่นความยาวหลังตรงหนอกตั้งสำไดเบิ้งมุมนี่
ครับ
หางสั่นหรือยาว อ่ะนี่นะครับตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ครับบ่มีครับหูเชื่องครับผม
อ่ะ เล็บปกตินะครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับหูหูเชื่องเชื่องจับได้บายได้บักเผาใหญ่นะครับหลายๆคนว่ามันคือมันคือไข่แท้ว่าสั่นเนาะครับ <laughs> อันนี้บ่เป็นหยังนะครับเด้อบักเผามันใหญ่นะครับเนาะนี่แหละงอมันสมบูรณ์ครับผม
ครับผม แมนครับ
เออนี่เอาแบบนี้แหละสามหมื่นเจ็ดทวนทวนตัวเนาะ
สามพันเจ็ดห้าร้อยครับ
ห้าร้อยเด้อครับพี่น้องเอา เอาไปพี่น้องมัดจำไม่ต้องนะครับไปจ่ายหนาคอกเทเดียว
แมนครับ
เอาเอาพาเบิ้งทางอีกทางหนึงมานี่เบิ้งทางยางเออนี่ค้นหางบักยางใหญ่ได้แหละครับตัวนี้เออนี่
ไปหมุนหมุนลูก
อ่ะเบิ้งมุมนี่นะครับเนาะ นี่แหละแก่นๆตันๆนี่แหละครับผม หูสั่นหูกิ่นนะผู้ใดหางวหูกิ่น ไม่ชอบหูยาวก็เอาตัวนี้ครับผมทรงออกบามันแล้ว นะครับ ไว้ใจได้นะครับเด้ออยากได้แบบใดสั่งเอาได้นะครับเนาะ
ครับผม
มีงบอยู่แสนหนึ่งแสนสองให้ได้หนูหาให้ก็บอกได้เด้อครับพี่น้อง
ครับผม
อ่ะเพิ่นมองง่ายอยู่ดอกอ่ะ นี่ตัวถึกๆอ่ะดูมุมสูงเบื้องขวัญครับหลายๆคนอยากเบื้องขวัญเนาะนั่นแหละอยู่ตรงนั้นแหละครับผมเออนะตรงนู้นพอแดงนะ อ่ะตำหนิไม่มีเบอร์แรกนะครับเนาะเอาโทรไว้เด็กก่อนพี่น้อง
ครับ
โทรเอาโทรเอานี่การเดิน
จะเฝ้าเบิ้งให้จบตัวนี้ต้องต้องต้องโทษซะก่อนตัวนี้
ต้องโทรซะก่อนตัวนี้
ครับ
หยุดไว้ก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
นี่เบิ้งมุมไกลๆน้ำ ว่าอย่างคือพ่อเอาแถวตรงนี้ก็ได้เนาะ
ครับ <laughs> งามครับ
มันตัวใหญ่นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่าตัวที่สองนะครับเด้อ
ครับนี่ครับ
ตัวที่สองนี่ก็ตัวใหญ่ใส่ร้อยสี่สิบกว่านะครับ
ครับแมนครับ
อ่าเป็นง้อเขางุ่มแต่บดอ่าบดดีนะครับเด้อ
บนดีครับผม
บดดีแดงดีเลยนะครับเนาะตัวนี้ท้องจักเดือนท้องพอไดครับ
ตัวนี้ท้องหกเดือนกับมาทาดอครับผม
ตัวนี้ท้องมัทดอหกเดือนนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
อ่านี่ท้องหกเดือนมัทดอ
ตัวนี้ก็สีเข้มกว่าครับสี
ลูก ลูกน่าจะลูกที่สองนี่แหละพี่น้องครับ
แมนครับลูกสองครับ
ลูกสองนะครับเด้อสีเข้มแล้วก็บดเต็มใบนะครับเนาะ อ่าพวกเล็บแข้งขาเบิ้งเอานะครับเนาะนี่ตัวนี้ เออนี่เด้อ อ่ะเดี๋ยวเบิ้งมุมนี้ก่อนนะครับเนาะ นี่เราที่ยางเบิ้งอีกข้างหนึ่ง อ่าแดงเข้มบ่มีปานบ่ดังนะครับเนาะนี่ บดเต็ม อ่ะ นี่เบิ้งถ่ายยางแต่มันสู้สิไรไปทางพุ่นนะครับเนาะ
เออมาทางพี่ไป
เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเบิ้งมุมชัดๆนะครับเนาะ
เออได้แล้ว
อ่ะ
หันมาพี่บาทเนี่ย
ทางนี้บัดนี้ลูก เออโอเคอ่ะตัวนี้นายเราเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดสามสิบสี่ห้าร้อยครับ
อ่ะตัวนี้สามหมื่นสี่ห้าร้อยเด้อครับเด้อคือง้อทองกับมัทดอเด้อครับพี่น้อง
ครับ
อ่ะสามสิบสี่ห้าร้อยเอาเบิ้งมุมนี่ตัวใหญ่ดีดอกเออสูงจนเทินเลยบัดนี้ อ่ะนี่นะครับเบิ้งเอา นี่นะครับความสั่นความยาวเบิ้งเอานะครับมุมนี้เลย ตำหนิบ่มีนะครับเด้อ
ครับผม
เออ นี่ตำหนิไม่มีนะครับเนาะ แข้งขาดำอ่ะเบื้องขาเก่าขาทกขากะบ่มีปัญหาหรอกครับผม อ่ะเดินนะครับ อ่ะตัวที่สองแล้วต่อไปจะพาเบื้องตัวที่สาม
ครับตัวที่สามพี่ครับตัวบักใหญ่
อ่ะ นี่ครับสามหมื่นสี่พันห้าร้อยตัวใหญ่เลยเหรอครับผม อ่ะเบื้องมุมไกลๆน้ำ ต่อไปตัวใหญ่ ตัวนี้ก็น่าจะไล่ใส่ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกเด้อพี่น้อง
แมนร้อยสี่สิบห้าห้าร้อยห้าสิบพุ่นครับ
เออห้าร้อยห้าสิบพุ่นละตัวนี้ใหญ่อ่างนะครับเนาะ
ครับ
เออร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ อ่ะ
ตัวนี้ท้องห้าเดือนกับพริกแดงครับผม
ตัวนี้ท้องกับพริกแดงนะครับเด้อห้าเดือนแล้วนะครับ
ครับผม
เป็นลูกที่ไหนครับ
ลูกสองลูกสามเป็นนี่แหละครับ
ลูกที่สองหรือลูกที่สามไปนี่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้หูอ่ะบ่ยาวนะครับหูสั่นนี่รูปร่างหน้าตานะครับเนาะ
ครับผม
เออนี่ท้องกับพริกแดง อธิวามานี่มีใบมีหลอดให้อยู่เนาะ
มีใบมีเราทุกตัวครับผม
เออมีใบมีหลอดให้สุดโตเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับผม
อ่ะนี่เบิ้งมุมนี่อ่ะเดี๋ยวจะเบิ้งอีกข้างหนึ่ง ด้านท้ายจังเบิ้ง อ่ะ เล็บไม่มีปัญหาหรอกนะครับเนาะ เออ นี่นะครับเดี๋ยวมาสู้ติดถามให้นะครับเนาะเออ อ่ะ นี่นะครับเด้อเดี๋ยวสู้สิพาเบิ้งทางนี้นะครับเนาะ เออ อ่ะ นี่นะครับเด้อ อ่ะเดี๋ยวสิพาเบิ้งอ่ะ เออปล่อยเลยครับ เออ นี่นะครับเดี๋ยวสิพาเบิ้งราคาให้อ่ะดูมุมนี้ชัดๆอ่ะ นี่เด้อเดี๋ยวเด้อมันยังเนียงๆกันตัวนี้นายนกเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสามสิบสี่ห้าร้อยกันครับ
ตัวนี้สามหมื่นสี่พันห้าร้อยเด้อพี่น้องครับตัวย่างใหญ่เลยแหละสามหมื่นสี่พันห้าร้อยเนาะ เดี๋ยวพาเบิ้งอ่าทางถ่ายนะครับพี่น้องเป็นเครื่องอมนะครับ
ครับผม
ตัวนี้เครื่องอมแต่ว่าได้ตัวใหญ่เด้อครับสามสิบสี่นี่
ครับยังบ่แม่นหม่องเอาเด้พี่น้องยังต่อได้อีกเลย
อันนี้คือตัวได้อีกเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
ครับผม
นี่ ขาบ่มีปัญหาบ่มีตำหนิหรอกครับผมอ่ะสามสิบสี่ห้าร้อยอ่ะเออนี่เบิ้งมุมนี่ใหญ่ๆเลย
ครับผม
นะครับ นี่ นี่ใหญ่ๆเลย ใช้เบิ้งอีกข้างหนึ่งนะครับ อ่ะไปดู นี่เบิ้งข้างหลังอ่ะ สามหมื่นสี่ห้าร้อยครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะพาเบิ้งโตต่อไปครับ
บานนี้หมวดแม่ลูกได้บาน
กะแม่ลูกมีให้อยู่สามคู่อยู่เด้อพี่น้องครับ
ครับ ซื้อ
เออนี่นะครับเอาแม่ลูก วันนี้กะ แม่หัวโล้นไหมมานี่
แม่หัวโล้นครับ
แม่หัวโล้นนะครับเด้อแล้วก็เป็นลูกโตแม่
ซื้อสองได้สามครับผม
ลูก โอ้นี่แม่ท้องแล้วเตะ
แม่นครับ
แม่ท้องแล้วนะครับเนาะ
แม่ท้องสี่เดือนกับ
เด้อ
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ
ท้องสี่เดือนกับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ แม่ใส่ร้อยสี่สิบกว่าเด้อครับเด้อตัวลึกดีอยู่
ครับผม
นี่ท้อง ซี วาย หนึ่งหกศูนย์อ่ะคุณนะครับตัวลูกเพิ่นเห็นจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะ อ่ะ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นี่แหละตัวแม่เพิ่นลูกที่ไหนครับตัวนี้
ตัวนี้เป็นง้อลูกแรกลูกสองนี่แหละครับ
ลูกแรกหรือลูกสองตัวนี้น่าจะลูกที่สองในท้องนะครับลูกแรกยืนอยู่พุ่นนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะตัวแดงดีเลยล่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไล่ลูกไปให้เบิ่ง
ตัวนี้ลูกพ่อไหนครับ
ตัวนี้ลูกบ้านครับผม
อ่าลูกอ่าพอน้ำบ้านนี่นะครับเด้อ
ครับดาวาในท้องเนี่ย ซี วาย หนึ่งหกศูนย์นะครับ
เออ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์เดี๋ยวให้นายโนไลมาทางนี้นะครับเนาะ อ่านี่นะครับเด้ออ่าเบิ่งแม่เพิ่น เออนี่ อ่ะนี่นะครับเด้อ อ่ะคู่นี่นายนบเปิดที่เท่าไหร่ครับ
เปิดสี่สิบสองครับ
สี่หมื่นสองอันนี้คือซื้อสองได้สามนะพี่น้อง
แม่นครับประกันทองให้เลยครับตัวนี้
ซื้อ ซื้อสองได้สามประกันทองนะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะลูกเจ้าเดือนละครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกห้าเดือนกว่าหกเดือนครับ
แม่ท้องเจ้าเดือนกว่าครับ
แม่ท้องสีขาวซี่ครับ
จะเข้าสี่เดือนลูกน่าจะหกเดือนได้นะครับเนาะ
ครับผม
หาเดือนจะเข้าหกเดือนเอาสี่หมื่นสองอันนี้คืออ่าซื้อสองได้สามนะครับเป็นลูกตัวแม่พร้อม
ครับผม
ตามนี้ก็ว่าน่าจะมีอย่างเนาะ
ครับผมบ่มีครับ
ลูกแดงดีเด้อครับเด้อพี่น้องครับอ่ะนี่นะครับคู่นี้แหละเบิ้งมุมนี่อ่ะแล้วเบิ้งมุมสูงน้ำครับนี่ถ้าผมถ่ายมุมนี้พี่น้องถือว่าเห็นว่ามันหลังตรงหรือหลังจังไดไหมครับพี่น้องผมอ่านอกตั้งลำใดเนาะต้องต้องเบิ้งมุมนี้นะครับนี่ อ่ะสิยางอ้อมให้เบิ้งเบิ้งเล็บบ่นี่ เล็บบ่มีปัญหาดอกครับเป็นงัวหัวโล้นนะครับเนาะ
ครับผม
นี่ เบิ้งไกลๆเลย อ่ะนี่นะครับเบิ้งแนวหลังเอา เออ เอาเดินไปเดี๋ยวให้เบิ้งทายยางนะครับเนาะ เออนี่ เบิ้งทายยางบ่มีปัญหาดอกพี่น้องครับเบิ้งมุมไกลๆนะครับเอาซ้ายมาครับบัดนี้ซ้ายมา เออยางให้เห็นทุกข้างเนี่ยพี่น้องขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ อ่ะนี่แหละ ลูกตัวเมียนะครับราคาเบามากเลย นะครับเนาะ
ครับผม
อ่ะ นี่ เออนี่นะครับ อ่ะแม่ลูกผ่านไปคู่แรก ต่อไปสิพาไปเบิ้งคู่สองคู่สามชุดนี้คู่สองคู่สามนี่มีที่เด็ดนะครับแล้วสิบอกว่าจังไดนะครับเนาะ
ครับผม
เราสิพาเบิ้งกัน อันนี้ถือว่าเป็นงัวที่อ่าจัดว่าเฟรมใหญ่นะครับเนาะ
ครับ
เฟรมใหญ่หนาๆทั้งนั้นใครอยากได้พอพันธุ์กับมีให้ เป็นลูกตัวแม่ตัวหนึ่งกับตัวผู้ตัวหนึ่งไม่รู้ว่าลูกไผเป็นลูกไผเด้อครับเดี๋ยวจะเบิ่งกัน
ครับผม
อันใดเป็นลูกอันใดครับนี่ โอ้เอาตัวผู้เนาะแม่เป็นแดงอ่าเป็นนวลๆนะครับนวลนวลๆลูกตัวผู้เอาคู่นั่นนะครับพี่น้องแต่ว่ายุ่มกันดีดีพี่น้องฮะ
ตบ ครับผม
ลูกจะเดือนเหรอวุ
ลูกเพิ่นจักเดือนหรือว่าห้าหกเดือนเลยนะครับ
ห้าหกเดือนต่อตัวใหญ่ผู้ใดเอาไปเป็นพอพันธุ์ได้เด้อครับตัวนี้พี่น้องนี่ลูกของไอ้พอตัวไหนครับ
ตัวนี้เป็นลูกของฟอร์ตินอตครับผม
ลูกของฟอนตินอสเด้อครับพี่น้องเด้อฟอนตินอสเกิดจากแม่ไส้ร้อยห้าสิบเป็นง้อหัวโล้นนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
นี่แม่เพิ่นท้องไปหรือทับไปครับ
บ่ครับแม่เพิ่นแขวล้วนเพิ่นเรียกบ่ผสมครับ
โอ้อันนี้แม่เพิ่นขาดแคลเซียมอยู่เพิ่นเรียกว่าท่านทับไห้นะครับเนาะ
ครับผม
นี่ไส้ร้อยห้าสิบกว่าพุ่นละแม่
มันเป็นสัตว์แล้วล่ะครับแต่ว่าบัดนี้คันเป็นสัตว์อีกก็คือพี่น้องผสมได้เลยครับ
อ่า ครับผม อ่ะนี่เด้อเป็นเครื่องอมเป็นง้อสีแดงนวลนะครับเด้อเดี๋ยวจะให้
ครับอยากอยากให้เบิ่งการจ่ายลูกเพิ่นนะครับ
เห็นอยากจะให้เบิ่งผลงานของลูกผู้ใดมัก สายเนื้อหนังนะครับเนาะ เออผู้ใดมักสายเนื้อหนังนะครับเนาะเออไล่ลูกมาทั้งพี่ครับวันนี้
ไปอันนี้
อ่ะนี่นะครับ นี่
ไปลูกไป
เออเดินมาเดินมาลูก
เออ
นี่นะครับเนาะ
เบิ่งเลี่ยมตัวลูกมัน
เออเบื้องเลี่ยมตัวลูกลูกของฟันตินอสนะครับเกิดจากแม่นี่แหละครับผม อ่ะนี่หูสั่นๆนอกต่างๆหลังตรงๆ
แม่นี่ร้อยห้าสิบห้าเลยครับ
หาสิบกัวเด้อครับพี่น้องแม่ใส่ร้อยหาสิบหาได้
แม่นครับ
นะครับเนาะเออ เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับเนาะ คู่นี่ชุดนี้เปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าถึงตัวละสองหมื่นสอง
ครับ
ห้าร้อยนะครับเออ
แม่นครับ
สี่สิบห้าเด้อครับเด้อแม่ใส่ร้อยห้าสิบห้าแม่บักใหญ่แล้วก็ลูกงามพร้อม
แม่นครับ
อ่าถือว่าผู้ใดเอาไว้เบิ่งเป็นพ่อพันธุ์นี่ได้เด้อครับองศาลึกนี่ถือว่าสวยเลยล่ะอ่ะนี่นะครับได้กล้ามเนื้อมาเอา
ครับ
เหมาะสำหรับผู้เลี้ยงงัวไทยเอาไปคุ้มฝูงได้
แต่ว่าใบมันเสียนะครับฟอร์ตินอตตัวนี้
โอ้
ใบบ่มีครับตัวนี้
ฟอนตินอสนะครับเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าดาราระดับโลกพี่น้องครับฟอนตินอสอ่ะ
อันนี้งัวคุณหมอครับเพิ่นผสมเองกับมือนะครับ
เพิ่นผสมเองกับมือนะครับเด้อ
ครับผม
นี่ อันนี้ตัวใหญ่นะครับเนาะ เป็นเครื่องอมนะครับแต่ยางน้ำให้เบิ้งนะครับ เออนี่เบิ้ง อ่ะแผ่นหลังนะครับเนาะ นี่เด้อ ผมจะให้เบิ้งอีกครั้งหนึ่ง เออ อ่ะ นี่ตัวนี้ เออนี่มุมนี้ยังไง นะครับอ่ะสี่สิบห้าได้ครับครูนี่พี่น้อง
ครับผม
สี่หมื่นห้านะครับเนาะ
ครับเป็นงัวลูกแรกนะครับ
เออ งัวลูกแรก อ่ะ
โอ้ยหนอกแม่
นี่ หน่อบักใหญ่เลยครับลูกตัวใหญ่อีหลี
ลูกเลี้ยมตัวดีคักเนาะ
อ่ะ ยังมีที่เด็ดอ่างัวแม่สาวอ่าแม่ลูกสาวอีกตัวหนึ่งอยู่ด้วยครับได้จังเมืองกัน อ่ะเบิ้งมุมนี้ก่อน ของลูกนี่เด็ดเลย หนังย่างหนานะครับดูมุมนี้ เออเด็ดแล้วล่ะ อ่ะที่ภาพเบิ้งครูต่อไปครับ อ่ะครูต่อไปเป็น อ่าแม่เท้านะครับเนาะ
ครับหัวโล้นด้วยกันครับตัวนี้ซื้อสองได้สามได้บัตรเนี่ย
หัวโล้นละกัน ซื้อสองได้สามบัดนี้ให้ลูกแดงนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ตัวนี้แม่นี่เห็นตีเบอร์บ่แน่ใจว่าเลือดร้อยบ่นะครับพี่น้องกับเบิ้งเอานะครับ
ครับ
เออนี่เป็นลูกตัวแม่แม่ก็ใส่ร้อยห้าสิบน่าจะได้เด้อครับเด้อ
แม่นครับแม่ใส่ร้อยห้าสิบครับ
เออครูนี่คมใหญ่คือกันครับลูกจักเดือนแล้วครับ
ครับ ลูกปีนึงครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งอายุปีหนึ่งนะครับอันนี้แม่ท้องจักเดือนครับ
ครับผม แม่ท้องแปดเดือนกับ เค เอฟ หกแปดครับ
แม่ท้องแปดเดือนครับ เค เอฟ หกแปดนะครับเด้ออ่ะนี่อันนี้ซื้อสองได้สามนะครับเนาะ
แม่นครับ
อ่ะนี่ อ่ะเออนี่ก็แบบนี้
แม่ก็ใกล้สิคลอดอีกแล้วครับผม
อันนี้แม่ใกล้สิคลอดแล้วเนาะ
ครับ
ลูกแดงๆนี่แหละครับผม อ้าวซื้อสองได้สามเออไว้ใส่ไปแบบนี้นี่แม่หางใหญ่ๆนะครับเนาะแม่เห็นตีเบอร์นะครับเด้อ เออนี่เอาขางนี้มาเบิ่งครับบัดนี้แม่ แม่ท้องไอ้ เค เอฟ หกหกแปด
ครับ
นะครับใกล้คลอดแล้ว
แม่นครับ
อันนี้คือท้องแปดเดือนมั้งครับนี่
แปดเดือนครับ
แปดเดือนนะครับเด้ออ่ะคมใหญ่นะครับคุณ ครูนี่ก็ถือว่าสุดคุ้มนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจะให้เพิ่นเอามาใกล้ๆกันนะครับพี่น้อง เออ เดี๋ยวเด้อให้เป็นไรมาใส่แม่กันเดี๋ยวมาช่วย จะถามราคาให้นะครับเนาะนี่มันเฟี้ยกันนะครับพี่น้อง เออ
ออกมันมาน้ำขากันรถไป
คือ ชุดนี้นี่เป็นง้อคอกเดียวกันเอาไรลำดับสายเดือนได้ดูป่ะนี่ตัวนั้นเป็นแม่มู
เป็นงัวคอกเดียวกันครับ อ่า ตัวนั้นเป็นแม่มูตัวเท่าๆนะตัวนี้เป็นลูกลูกคนลูกตัวแรก
เออ ลูก ลูกตัวแรก
ตัวนั้นเป็นลูกตัวที่สอง
เออ
ตัวตัวเถิกนั่นเป็นเป็นหลาน
ครับ เออแม่เท่านี่เป็นแม่ตัวนี้เป็นลูกของแม่เท่าเด้อครับเด้อแม่นวลนี่
ครับ ครับเป็นงูแม่นครับ
ตัวเท่านี่ก็ลูกดกครับแท้
ดูดูครับ
เอาตัวเท่านี่ก็ท้องอีกแล้วก็ได้ตัวนั้นอีกเด้อครับเด้อ
แม่นครับ
อ่าเดี๋ยวจะถามให้เออเอาเอาคูแดงกับตัวนี้มาเฮี้ยงกันครับ เออแม่มาก่อนเอาลูกมาข้างพี่ป่ะนี่ เออนี่นะครับเด้อเดี๋ยวได้พี่น้องให้เพิ่นเอาลูกกันทางนี้กันจะถ่ายให้เบิ่งงามสองได้สามแม่โอเคเหรอครับ เออให้ก็ได้เออ
อ่าเออจูงมาพี่ก็ได้
เออ แม่ไปเออโอเคอ่ะ
เออ
เอาคู่นี้สองได้สามในนุเปิดเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบเก้าครับคุณ
อ่าคู่นี้หาหมื่นเก้าเด้อครับพี่น้อง
ครับผม
หาหมื่นเก้านะครับเนาะอ่ะอยากได้มาเอานะครับ
ครับ
ห้าสิบเก้าเอาเบิ้งกันหนาเอา หัวหล่นๆนะครับเนาะ เออ
<laughs> มันหยอกกันอยู่
เดี๋ยวได้พี่น้องครับเออ มันโค้มกันหยอกกันนะครับ อ่ะห้าหมื่นเก้า
ครับหรือว่าที่ยกไปเมดขั้วเลยก็ได้ครับ
เอออยากยกขั้วนี่ก็ได้เด้อครับซี่ได้หาพี่น้อง
ครับ ครับผม
อ่ะโคมใหญ่เลยนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็น่าจะมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับแม่นครับ
ของนายนุฟาร์มนะครับเด้อ
ครับผม
พี่น้อง อ่ะมาเลือกเอานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ